สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะพารวย Channel นะคะ ตามต่อนะคะ สูตรหวยลาวคุณยายนะคะ วันนี้ก็วันพุธเนาะ คุณยายให้เด่นเก้าและหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสูตรคุณยายก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนเดิมนะคะโอ้ยท่านผู้ชม เสียดายเนาะ หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะห้าสี่แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชมห้าสี่แปดศูนย์เนาะ ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้คุณยายก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะใครชอบก็ตามเนาะ แอดก็มากับคุณยายอยู่เด่นหนึ่งติดหนึ่งนะคะ เมื่อคืนเหมือนจะฝันว่าได้สร้อยนะคะแอดฝันได้สร้อยนะคะ มีคนดึงสร้อยให้ดึงปัน ปันกันไหมแบ่งกันไหมท่านผู้ชม แบ่งกัน ก็บ่ได้ตัวเลขนะคะในความชอบกะ สร้อย สร้อยเก่าๆเนาะสี่บ่ท่านผู้ชม แต่ว่าคุณยายมักก็หนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมเว้าได้เนาะ บ่เป็นหยังนะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะคะท่านผู้ชมผู้ใดชอบตัวไหนก็ไปจอเน้นลองดูนะคะ อ่าก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะสูตรก็คือก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะเวลาเข้ากับเข้ายาวเวลาหลุดก็โอ้ย หลุดแต้มไปกันน่าเสียดายนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่ติดตามสูตรหวยคุณยายนะคะ